เพื่อความปลอดภัยและการคงไว้ซึ่งมาตรการของรัฐที่ถูกต้องนะครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านในรูปแบบของ Social Distancing พอพวกท่านได้เข้าห้องพักแล้ว ห้ามไม่ให้ใครออกจากห้องพักโดยเด็ดขาด
May I come in?
เขาไม่ได้ห้ามให้ออกจากห้องเหรอ
คุณก็กล้าพูดเนาะ
ใครเป็นอะไรตายเหรอ
เราไม่รู้ว่าใครครับ น่าจะเป็นฆาตกรรมครับ นี่ผมมีอะไรต้องกังวลเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีคนตายขนาดนี้ยังจะคิดปิดบังความจริงอีกเหรอ
ส่วนฆาตกรนะมึงยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
มีใครจะอธิบายอะไรกับผมไหม ผมไม่ต้องการให้อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นอีก
ฉันว่าพวกเรารีบไปกันก่อนเถอะ แล้วพวกเราจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณไม่ใช่ตัวบ้านั่นน่ะ
ตัวอะไร นี่พวกคุณพูดถึงเรื่องอะไรกัน
ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ที่มันสามารถแฝงอยู่ในใครก็ได้อะแล้วพวกเราจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำอะ
แล้วรู้ได้ไงไม่ใช่พ่อคุณหรือลีน่า
แล้วจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่คุณอะ
หนูได้ยินเสียงมันไอเหมือนที่พี่เฟรมไออะ
นี่โรงแรมกู กูจะจัดการยังไงก็เรื่องของกู มึงอย่าเสือก
นี่พวกคุณกำลังสร้างสถานการณ์ถ่ายอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ใช่ มีคนจ่ายเงินให้คุณมา discredit โรงแรมผมหรือเปล่า คุณคือผู้ต้องสงสัยนะครับ
ไปก่อน
พอได้แล้ว